สั้นๆง่ายๆสูตรอาจารย์ไม่เยอะนะครับก็คือแค่นี้เลยอาจารย์คิดว่างวดนี้เลขอั้นของงวดที่แล้วต้องมาแน่ๆเลขเด่นที่จะมาแน่นอนนะครับก็คือ เด่น6ครับ
มหาหวย
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมหาหวยนะครับและน้องวันนี้อาจารย์จักรทองเราจะทำตามที่ลูกศิษย์ขอมาเยอะมากใน LINE แอดหรือแฟนเพจ Facebook เนาะก็จะขอมาว่าอาจารย์เมื่อไหร่หวยไทยจะลงคะขอหวยไทยหน่อยค่ะอาจารย์วันนี้อาจารย์ก็เลยมาทำให้เนาะเป็นคำนวณหวยไทยรัฐเหมือนเดิมเลยสูตรเดิมของอาจารย์เลยนะครับที่เหมือนทุกครั้งที่อาจารย์เคยคำนวณให้แล้วมาหลายงวดแล้วเนาะ อาจารย์จะมาคำนวณให้ดูเหมือนเดิมเป็นตอนแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอาจารย์ก็ต้องบอกก่อนว่างวดที่แล้วที่ออกมาเนาะก็คือ6ตัวเนาะคือ244083นั่นเอง244083นะครับ2ตัวล่างนะครับก็คือ57นั่นเองที่ออกมานะอ่ะ3ตัวท้ายก็คือ083เนาะและเลขงวดที่แล้วที่อาจารย์ให้ไปนะครับเลขงวดที่แล้วของอาจารย์เนาะก็คือ8นะครับอาจารย์ให้เด่น8รอง7เนาะมี87 83 81นะครับรวมถึงให้3ตัวด้วยมี183 873อะไรอย่างนี้นะครับแต่เลขที่ออกก็คือ083อาจารย์ให้เข้า2ตัวนะครับคือ83นี่เลย ที่ทุกคนเห็นนี่เลยอาจารย์ให้83เข้านะครับแต่ไม่ได้ให้เข้า3ตัวเนาะเพราะอาจารย์ให้183อาจารย์ไม่ได้จับสูตรมาให้เนาะอาจารย์ก็เสียดายเหมือนกันถ้าแตก3ตัวจะดีมากเลยนะครับอ่ะแล้วเราจะมาดูกันว่างวดนี้จะเป็นยังไงเนาะว่าจะมีเลขเด็ดอะไรกันมามั่งนะครับอ่ะรอตามได้เลยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับนี่เลยใครนะครับอยากได้เลขเด็ดแบบนี้นะครับรวมถึงเดี๋ยวอาจารย์จะมีออมสินด้วยนะครับมีหวยลาวด้วยมีลาวสตาร์ด้วยและนะครับยังมีหวยต่างๆฮานอยของอาจารย์อเนกด้วยนะก็นี่เลยนะครับที่ LINE แอดมหาหวยนะครับมีแอดนำหน้าเสมอนะมี MAHAHUAY นะครับเนาะรวมถึงนะถ้าใครเข้า LINE แอดนะครับรวมคนที่มีกำไรของอาจารย์เนาะใครที่มีกำไรของอาจารย์แบบนี้นะครับใครที่มีกำไรของอาจารย์แบบนี้นี่เลย ที่ใครที่บูชาไปนะครับ นี่เลย นะก็จะได้เข้ากลุ่ม LINE ของอาจารย์แบบนี้ด้วยเป็นมหาหวยของ VIP เนาะเป็นเฉพาะอันนี้อาจารย์ขอสงวนสิทธิ์ให้เฉพาะคนที่มีกำไรก่อนเนาะอาจารย์ก็จะไว้พูดคุยกันส่ง แบ่งปันเลขเด็ดต่างๆเห็นไหมเอ่ยมีลาวมีฮานอยต่างๆนะครับ นี่เลยอาจารย์ก็ส่งให้เหมือนกันนะครับนะถ้าใครอยากได้เนาะก็ใครที่มีกำไรก็อย่าลืมส่งถ่ายรูปกำไรมาให้อาจารย์ดูก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์ดึงเข้ากลุ่มส่วนถ้าใครยังไม่มีกำไรยังไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์ให้สุ่มเข้าแน่ๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้อาจารย์ขอ เข้าทีละคนก่อนแล้วกันเนาะเข้าทีละกลุ่มก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะได้ดูแลทั่วถึงใครที่อยากเข้ารอได้เลยเดี๋ยวอาจารย์สุ่มเข้าแน่นอนนะครับใครที่ยังไม่มี LINE แอดอาจารย์ add เข้ามาได้เลยนะครับที่ LINE @mahahuay นะครับหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยอาจารย์มีลิงก์ไว้ให้นะครับไม่ว่าจะขอหวยหรือต่างๆหรือจะเข้ามาถามสอบถามอาจารย์โน่นนี่นั่นได้เลยหรือจะมา ดูว่าอาจารย์ทำบุญยังไงโน่นนี่นั่นเข้ามาดูได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะมีน้องๆคอยตอบอยู่นะครับอ่ะ นี่เนาะก็จะมีนี้แล้วงวดนี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่า หวยไทยนะครับจะเข้าอีกไหมของอาจารย์จักรทองเนาะอ่ะนี่เลยสูตรคำนวณของอาจารย์ก็เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ยากสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นบอกอาจารย์บอกทุกครั้งแล้วว่าของอาจารย์ไม่ยากนะครับก็คืออาจารย์จะใช้หลักทั้งหมด5หลักด้วยกันในการคำนวณนะครับคือหลักร้อยบน หลักหน่วยหลัก10บนหลักหน่วยบนนะครับคือ3ตัวบนนั่นเองง่ายๆเนาะรวมถึง2ตัวล่างด้วยก็คือหลัก10ล่างกับหลักหน่วยล่างนะครับ วิธีการคำนวณอาจารย์แค่เป็น step แป๊บเดียวคือจบเลยนะครับง่ายๆอาจารย์ไม่มีกั๊กอยู่แล้วนะครับก็คือนี่เลยหลักร้อยนะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับคือ083นะครับแต่อาจารย์ขอแบ่งไปข้างล่างนิดนึงนะครับคือ5กับ7นะครับคือ2ตัวล่างแบบนี้ อ่ะวิธีการคำนวณของอาจารย์ไม่ยากคือบวก4ตัวถัดไปนะครับ4ตัวถัดไปของอาจารย์หมายความว่าไงนะครับ4ตัวถัดไปของอาจารย์คือ จะเป็น0ใช่ไหมครับตัวต้นคือ0บวกต่อไปคือ1 2 3 4 1 2 3 4แต่อาจารย์จะใช้ตัวที่5เท่ากับมันจะบวก5เข้าใจไหมเอ่ย จะเท่ากับการบวก5นะครับง่ายๆเลย นี่นะครับ ก็คือจะเท่ากับการบวก5ใครบวกได้แต่ไม่ต้องเอาหลัก10มานะเพราะบางคนแบบบวกตัวเพิ่มอย่างเงี้ยไม่ต้องเอามานะครับอ่ะบวก5นะครับคือ0ก็คือเท่ากับ5นั่นเอง เนาะ8ก็จะเป็น9 0 1 2 3นะครับ9 0 1 2แต่อาจารย์เป็นให้3เอามาใช้เป็นตัวเลขเนาะไม่เอา13นะครับอาจารย์จะตัดแค่ตัวท้ายมาเฉยๆเอาแค่หลักหน่วยนะครับไม่เอาหลัก10นะครับก็คือนี่เลย8ก็จะเป็น9 0 1 2นะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็น3แล้วตัวต่อมาคือ3เป็น4 5 6 7นะครับก็จะเป็น8นี่เลย และ2ตัวท้ายก็เหมือนกันนะครับนับเหมือนกันเลยสเต็ปนะครับก็คือ5เป็น6 7 8 9ก็จะใช้เป็น0นั่นเอง และตัวสุดท้ายนะครับก็คือ7เป็น8 9 0 1นะครับก็จะได้2เท่ากับผลคูณนี้จะเป็นบวก5เราจะได้คำตอบออกมานะครับไม่เอาหลัก10นะครับเอาแค่หลักหน่วยนะครับก็จะได้แบบนี้เลยง่ายๆจากนั้นนะครับสูตรอาจารย์ก็ไม่ยากเลยนะครับก็คือ คูณ3สำหรับ3ตัวบน นะครับคูณ3สำหรับ3ตัวบนและบวก3สำหรับ2ตัวล่างนะครับบวก3สำหรับ2ตัวล่างเท่านั้นนะครับ จากนั้นอาจารย์ก็จะมาหาผลเลย แค่นี้เองครับอ่ะ3 5 15นะครับอาจารย์เอามาแค่ตัวท้ายนะครับคือ5เนาะเอามาแค่ตัวท้ายคือ5นะครับรวมถึง3 3 3คูณ3เป็น9นะครับ8 3 24อาจารย์จะมาแค่4นะครับ และนี่ก็เหมือนเดิมเลย0บวก3นะครับเท่ากับ3และตัวสุดท้ายคือ2บวก3เท่ากับ5นั่นเอง ดูจากผลลัพธ์คร่าวๆแล้วนะครับแต่นะครับอาจารย์ไม่จบเพียงเท่านี้ อาจารย์ให้บวก1แต้มเสมอเนาะ นะครับ ทุกตัวเลย นะบวก1ตัว1แต้มทุกตัวเลยนะครับและจะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับนี่เลยและผลลัพธ์ที่จะมาก็คือ6 0 5 4 6นั่นเอง อาจารย์คิดว่างวดนี้เลขอั้นของงวดที่แล้วต้องมาแน่ๆนะครับดูจากสูตรคำนวณอาจารย์แล้วน่าจะเข้าด้วยซ้ำเนาะอ่ะ และนี่เลยเดี๋ยวอาจารย์จะมาจับเลขเด่นให้เลยนะครับสั้นๆง่ายๆสูตรอาจารย์ไม่เยอะนะครับก็คือแค่นี้เลยนะครับ เด่นนะครับ เลขรอง เนาะ อาจารย์คิดดูแล้วนะครับสำหรับเลขงวดนี้นะครับเลขเด่นที่จะมาแน่นอนนะครับก็คือ เด่น6ครับ งวดนี้อาจารย์ให้เด่น6เลยนะสำหรับหวยไทยนะครับหวยไทยนะอันนี้เป็นหวยไทยรัฐนะครับก็คือเด่น6นะครับที่รองลงมาเนาะที่รองลงมาอาจารย์ให้5นะครับ อาจารย์ให้5เป็นตัวรอง6เป็นตัวตั้งนะจับ2ตัวนะครับ จับ2ตัวก็แน่นอนเลยนะครับ6 5เนาะ6 4 6 0 6 9นั่นเอง เพราะตัวเลขมันจะซ้ำกันเนาะระหว่าง6 2ตัวที่จริงอาจารย์อยากให้การเบิ้ล6 6ไปด้วยก็ได้นะครับ การเบิ้ล6 6ไปนะครับแล้วตัวต่อมาคือ50 54นะครับ และเลขนี้ที่ทุกคนจะต้องกันไว้เลยคือ59นะครับ ให้ทุกคนกันไว้เลยคือ59เห็นไหมจากสูตรคำนวณอาจารย์นะครับคือ6เป็น9นั่นเองอาจารย์คิดว่างวดนี้ต้องตามไว้ไม่เสียหายนะครับสำหรับงวดนี้เนาะอ่ะแล้วต่อมาคือ04นะครับ49แค่นี้นะครับสำหรับเลขของอาจารย์นะครับอ่ะใครชอบเล่นบนเล่นล่างก็เล่นตามอาจารย์ได้นะครับส่วน3ตัว3ตัวนะครับอาจารย์ให้ 650 นะครับ 654 659 นะครับ 594 นี่เลยนะครับ มีประมาณนี้นะครับ รวมถึง 590 ด้วย 540 มี 6 ตัวนะครับสำหรับ 3 ตัวใครอยากตามก็คือเป็นสเต็ปเลขแบบนี้เนาะ5694 นะครับ อาจารย์ให้ 5694 เนาะมี 0 เป็นตัวแถมมานะครับ นี่เลยก็จะเป็นเลขเด่นอันนี้ของนี่คือสูตรอาจารย์คำนวณนะครับ รวมถึงอ่ะเลขเด่นงวดนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับเลขอาจารย์นะครับ คืออาจารย์ให้เด่น 6 รอง 5 นะครับ แต่ที่กันไว้เลยนะครับ คือเลขอันงวดที่แล้วคือ 59 อาจารย์ให้อันไว้เลยให้กันไว้เลยนะครับ เพราะสูตรอาจารย์ก็เข้าเหมือนกันนะครับอ่ะและนะครับวันนี้หวยไทยรัฐอาจารย์ก็มีเท่านี้เนาะที่ทุกคนขอมาเนาะอาจารย์ให้ทั้ง 3 ตัว 2 ตัว ใครเห็นไม่ชัดยังไง หรือถ้าใครอยากได้เพิ่มเติมยังไงนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Line @mahahuay นะครับ มีแอดนำหน้าเสมอนะ มี MAHAHUAY นะครับ รวมถึงอาจารย์มีลิงก์ด้านล่างด้วยเผื่อใครแอดแบบนี้ไม่เป็นกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยเดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อไปที่ Line เองนะ หรือนะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยอยากดูรูปต่างๆ ไปที่แฟนเพจ Facebook มหาหวยก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้อาจารย์ด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ อาจารย์ก็ขออวยพรทุกคนเนาะมันเป็นเดือนใหม่แล้วขอให้ทุกคนได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆนะครับขอให้ทุกคนมีแต่โชคมีแต่ลาภเนาะสำหรับวันที่ 1 ที่จะถึงนี้นะครับเนาะใครมีน้อยก็เล่นน้อยนะครับ ใครมีมากก็เล่นแต่พอดี อย่าเล่นหนักจนเกินไปเอาที่ตัวเองไม่เดือดร้อนนะครับ สุดท้ายนี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์ก็มีเท่านี้สำหรับหวยไทยเนาะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้อาจารย์เนาะอาจารย์ไม่ได้เก็บค่านู่นนี่นั่นเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้อาจารย์ด้วย ฝากกด Subscribe ช่องมหาหวยของอาจารย์ด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะได้มาทำคลิปแบบนี้บ่อยๆเนาะอ่ะแล้วคลิปหน้าอาจารย์จะมาพูดถึงอะไรก็รอติดตามไปที่ช่องมหาหวยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ